ทุกข์ยากฮ้ายเขินขาดแลงงาย พริกอยู่เรือนเหนือ เกลืออยู่เรือนใต้ หัวสิงไคอยู่บ้านเพิ่น ขอข้าวได้แล้ว เกลือสิจ้ำก็บ่มี พี่น้องเอ๋ย
สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับโชคไพศาล Channel พบพ้อกับบรรยากาศนะครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับสิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ พี่น้องก็มาซื้อมาหา เบิ่งงัวเบิ่งควายกะหลายคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ เยอะเลยนะครับโซนตลาดนี่ เดี๋ยวพาไปสัมผัสไปสอบถามราคานะครับราคาจะเป็นอย่างไรช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ นะครับพี่น้องตัวแรกแหกมันเลยเป็นบรามันนะครับบรามัน บรามันนมเนอะ เป็นบรามันนม สูงร้อยสี่สิบได้ป่ะพี่
ประมาณนะครับ
เนาะสูงร้อยสี่สิบได้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพายางออกมึงเด้อ อายุจักปีพี่
สองปีเศษ
อายุสองปีนะครับอายุสองปีแข้งขาเล็บดีนะครับ หนังหนา โครงสร้างดีเด้อนี่ เอาไปเลี้ยง ไปคุณอีกเท่าไหร่นะครับอ้วนกันยังไงนี่จะงามเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ หนังหนานะครับ โครงสร้างดีอ่ะราคาอย่างไรหลายไหนไอ้
ราคาอยู่ แปดพันมันขายครับ
แปด ประมาณแปดเนาะแปดพันไหมเนาะ ราคาพอถึงหมื่นดิ
สองหมื่นแปดหมื่นแปด
หมื่นแปดเด้อพี่น้องเด้อ หมื่นแปดพันนะครับตัวนี้สิบแปดนะครับเปิดไปสิบแปดเด้อ เป็นตะหูเนาะยืนซื่อๆเลย <laughs> มันมองกล่องดีครับนายพี่น้อง บางเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองบายบ้างเด้อ เออมันหูอยู่พี่น้อง
อยากดื้อแน่ครับตัวนี้
อ๋อ
นั่นตัวหนึ่งนั่น
อ่าตัวนั้นก็แม่นบ่พี่
แม่น
โอเคอ่าไปเบิ่งตัวนั้นตัวนี้หมื่นแปดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวผมพายางออมเด้อ
ตัวหมื่นตัวนั้นหมื่นเก้าตัวนั้น
ตัวนี้เท่าไหร่ก็
เก้าพันนั่น
หมื่นเก้าพัน
แม่น
ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้งามอยู่นะพี่น้อง สูงซ้ำกันเนาะ
แม่นครับ
ร้อยสี่สิบบวกกันนะครับสูงร้อยสี่สิบบวก อายุน่าจะประมาณ
ปีเศษๆด้วยปี
ปีเศษๆด้วยกันเนาะ ปีเศษๆนะครับพี่น้อง งามอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้จะแพงกว่าเนาะ
แม่นครับ
หมื่นเก้าพันตัวนี้หมื่นแปดพัน อ่าตัวนี้หมื่นแปดพันนะพี่น้องนะ
ราคาราคาร่องต่อได้ครับ
หมื่นแปดพันตัวนี้หมื่นเก้าพันราคาต่อรองได้แล้ววะ เป็นงวดรุ่นเดียวกันเนาะ
ครับ
งวดรุ่นเดียวกันนะครับงามทั้งสองตัวเลย พี่น้องมักแนวใดนะครับเนาะ มักแนวใดโทรมา อ่ะมีสองตัวแล้ว
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรนะ
ฮะ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้ามาน้ำกันป่ะครับเนี่ย
ครับห้อยเคนมันก็น้ำห้อยเคน
อ่ะ มาน้ำกันนะครับทีมงานเพิ่นพิกัดอยู่ไหนครับเนี่ย
ตะการครับ
อาการพืชผล อ่าพี่น้องสนใจเนาะ สองตัวนี่เด้อ โทรมาหาได้แล้วหลังไมค์เลยนะครับ หลังไมค์เลยเนาะงามทั้งสองตัวเลยเอาขอบคุณครับ
ครับผม
นะครับน้องธิดามือเดียวมาหลายป่ะครับ
มื้อนี้เอามาประมาณงัวสี่ตัวเพราะว่าหนูบ่ได้มาแต่พวกมานำบ้านนะคะหนูมาแต่โรงเรียนในเมือง
ครับ อ๋อแสดงว่ามามาดักเพิ่นอยู่นี่
ก็มีควายก็มีควายอีก
อืมควายจักตัว
บ่ทันได้ย่างไปเบิ่งควายอยู่
ควายจักตัว
ประมาณ ควายควายสามโคมบ่หรือสี่โคมนี่ล่ะ
ควายสามสี่โคม
แม่น
พ่อกับอ้ายเอามาเนาะเจ้าของมาแต่โรงเรียน
แม่นค่ะ
มาดักอยู่นี่เลย
<laughs> แม่น
งัวเพิ่นเอามาหลายบ่
งัวเอามาสี่ตัว
สี่ตัว มานัดพ่อกันอยู่ตลาดเลย
แม่นค่ะหนูลัดเข้ามา ทางอัน
มาเก็บเงินคือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ <laughs> หนูขายบ่เก่ง
แผนกเก็บเงินนะ เออแผนกเก็บเงินนะพี่น้อง
ให้เก็บเงินใครแหน่
พวกขายขายไป วันนี้มาทำบัญชีโดยตรง <laughs> ขาดอะไรเป็นไหนราคาช่วงนี้ง่วงควาย
โอ้ขายบ่ค่อยได้เลยค่ะ
มันเป็นน้ำหยัง ราคา ถือกบ่
มันมันถูกแรงค่ะ
มันถือกแม่นบ่
แม่น
โอ้เพราะมันถือกแล้วก็เลยเฮาก็เลยบ่อยากค่อยอยากขาย เพราะว่าขายก็ขาดทุน
แม่นค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ซื้อมาซื้อมาคือจั่งเราซื้อมาส่ำหนึ่งคือจั่งเป็นตาได้ขายแต่ว่าก็ ราคาก็ยังตกลงไปกว่าเก่าอีก
ก็แสดงว่าผู้ซื้อเนี่ยเฝ้าเขามาซื้อเนาะ
แม่น
ราคายังต่ำอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
เอาคุยกันหลายรอบแล้วก็ยังบ่ทันขึ้นปานใดเนาะ
แม่นค่ะ
มีทิศทางดิ่งลงเด้อ อ่านี่ครับประสบการณ์จาก ผู้ทำบัญชีโดยตรง <laughs> ทำการตลาดนะครับพี่น้องก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับช่วงนี้ราคายังบ่ขึ้นเด้องัวควายเนาะแต่ว่าคนหลายหลายนะครับพี่น้องอ่ะขอบคุณมากน้องธิดาขอบคุณครับน้องเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
งามจะได้เนี่ยเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับ
ตัวผู้นะครับเป็นบามันนะครับบามันแดงสอง ราคาเปิดคือ
สองสองครับ
สองหมื่นสองนะครับยี่สิบสองนะพี่น้องเด้อ มากบ่ได้เนี่ย ราคาอยากได้คือยี่สิบสองนะครับสองหมื่นสองงามเยอะนะครับพี่น้อง หนังหนาขาใหญ่ อ่าเรียบดีนะครับเรียบดี นะครับแข้งขาดีนะครับ งามเด้อหัวเนาะ มันเคยมีลูกยัง
บอครับยังอยู่ครับ
กำลังฝึกเนาะ
ยัง ครับครับ
กำลังฝึกงวดจักปีครับ
ก็สองปีกว่าครับ
สองปีกว่าเด้องามอยู่เด้อพี่น้อง อ่า พิกัดจะใช้ครับเนี่ย
อยู่ตะการครับ
นักการเปิดผลนะครับ
ครับ
พี่น้องสนใจ อาฝากเบอร์โทรนะ
ผมมีเบอร์โทร
ว่าห
ครับครั้บ
อยยังครับเนี่ย
ฮะ
ห้อยยัง
จอยครับ
ห้อยจอยเนาะห้อยจอยตะการพืชผลนะครับ
ครับ ครับ
พี่น้องสนใจมาหาเราอยู่นี่นะครับตลาดว่าเล่นทำลาบหรือว่าตลาดห้วยฝายเนาะ
ครับ
เออเพิ่นจะไปตลอดห้อยจอยอยู่บ้านนะครับเนี่ย
ไฟไฟครับ
ห้วยฝายได้บ่
ครับ
อยู่ห้วยฝายนะครับเอามาจักตัวมื้อนี่
พม่าสองครับ
สองตัวเหลือจักตัว
ครับ เหลือตัวหนึ่งครับ
เหลือตัวหนึ่งนะได้ขายไปแล้วนะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ราคาดีบ่ขายไป
ก็พ่อครับพ่อใดครับ
พอได้บ่ พอได้อยู่เนาะ
ครับ
อ่ะ พี่น้องสนใจนะครับเนาะมาเบิ่งนะครับมีแต่งัวงามเด้อจอดนี่ ราคาพอฟังอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
งัวนะครับงัวพอพุ่นเด้อมีจักตัวมื้อเนี่ย สองตัวเดียวบ่
มีเหลือสองเลยแหละครับ
สองตัวนี่นะครับเด้องัวเรานะครับเป็นบามันนะครับแม่ลูกอยู่บ่ครับเนี่ย
บอบอครับ ง้อเอื้อยน้องกัน
เอ้ยน้องเนาะเป็นแม่สาวทั้งสองบ่ครับ
ครับตัวนี้ม่าน
ตัวนี้ม่านพร้อม
ครับ
โอ้งามนะครับ ม่านจักเดือนครับม่านจักเดือน
ประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละครับ
ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วเด้อครับพี่น้องราคาอยากได้หลายปานใดตัวนี้
ตัวนี้สองหกครับ
ราคาเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นหกต่อรองได้บ่
ครับต่อรองได้ครับ
ราคาเปิดนะครับสองหมื่นหกเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อเบิ่งหางมัน หางเกือบลากดินเลยนะครับ ติดสุดนองนะครับ หนังหนาขาใหญ่เล็บดีอยู่เนาะแข้งขาดี
ดีเบิดครับ
สมไปแล้วห้าเดือนเนาะ
ครับ
ห้าเดือนนะครับ
เอาไปตัวได้ด้วย
ตัวได้เลย ตัวท้องได้เนาะ
ครับ
เลี้ยงอยู่บ่โดนก็เอาไปออกลูกได้ได้กินน่องมันเนาะ
ครับ
งามอยู่นะครับตัวนี้ ดูนะครับเป็นเป็นลูกแรกมันว่าในท้องเนี่ย
ครับลูกแรกง่วงแม่สาวเบอร์สองครับ
เป็นลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแม่สาวทั้งสองนะครับผสมใหม่ลูกแรกว่า พอขึ้นอีกแล้ว อ่าตัวนั้นเนี่ย
ตัวนี้ก็ สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นหาเด้อตัวนี้เด้อสองหมื่นหานะพี่น้อง ตัวนี้กับแม่สาว
ครับ
ผสมไปยัง
พร้อมสมครับตัวนี้
พร้อมสมเนาะ
ครับ
ยังท้องว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ
งัวท้องว่างนะครับพร้อมสม ราคาอยากได้สองหมื่น
ห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับตัวนี้จะสูงกว่าเท่านี้
ครับ
เนาะ สูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องแข้งขาเรียบดีนะครับ เรียบดีดูนะครับ แข้งขาหนังหนานะครับ เป็นบามันเนื้อน้องเนาะแม่สาวนะครับพี่น้อง
ครับ
มักถ้าพี่น้องมักแบบแบบเป็นท้องนะครับท้องแล้วผสมไปหาเดี๋ยวเอาตัวนี้นะพี่น้องเด้อ แต่ถ้ามักจะเอาไปผสมเองราคาถือกว่าเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้จะถือกว่านะครับแบบผสมเองนะครับตัวนี้สูงกว่าซ้ำนะครับ งามทั้งสอง อาฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
สองแปดสี่สี่ครับ
สองแปดสี่สี่
ครับ
อ่า พี่กัดจะใส่ก่อน
อยู่เสียงใหม่ครับ
สีเมืองใหม่เด้อ ห้อยคูดเนาะ
พอคุณครับ
พอคุณสีเมืองใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
พอคุณสีเมืองใหม่โทรมาหาเรานะครับงามทั้งสองเลยกล้วยเรา หลังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอยากให้เรา ต่อรองอยากรถอยากไปส่งนะครับติดต่อเพิ่นได้พ่อคุณ
ครับ
มาขายประจำ อ่าขอบคุณหลายพ่อคุณขอบคุณครับ
ครับ
ตัวนี้มันเจ้าอยู่ เลี้ยงเอางัวมาขายครับวันนี้ ห้อยยังครับนี่ห้อยยัง
ซูโม่ครับ
ซูโม่ห้อยซูโม่เอางัวงามมาขายเด้อพี่น้องเด้อ ราคาจะได้หลายปานใดซูโม่
สองหมื่นห้าพันห้าครับ
สองหมื่นห้าพันห้านะครับเป็นงัว สีออกจะเป็นสีโบดนะครับพี่น้อง สีโมดน้ำตาลอ่อนน้อยหนึ่งนะครับ
ผู้ขายกล้วยติ๊กเบอร์สิบสอง
ซูโม่ อยากได้สองหมื่นห้าเนาะสองหมื่นห้าพันห้า
ติ๊กเบอร์สิบสองราคาแปดพัน
เบิ่งนะครับ ขา หางกับลากเพื่อนได้พี่น้องหางลากเพื่อนเลย
เป็นจังหวัดตะก่อไว้ประกาศอยู่นี่ก็เลยเทียละ
ม่านพ่อแม่นบ่
ครับรับประกันท้อง
<laughs> ม่านสามเดือนนะพี่น้องเด้อ
ติ๊กเบอร์สิบสองราคาแปดพันรับเงินอยู่หน้าคอก
ท้องสามเดือนนั่นบ่
ครับรับประกันท้องครับ ตรวจท้องได้
รับประกันท้องนะครับท้องสามเดือนว่าสั่น งามอยู่เด้อ เป็นลูกที่ไหนจะได้ท้องมัน
ลูกแรกครับ
เป็นลูก
แม่สาว
โอ้เป็นแม่สาวนะครับ
ครับ
แม่สาวลูกแรกเด้อในท้องเด้อ งามเด้อเบิ่งทั้งหนามันเด้อพี่น้อง งามอยู่นะครับ สวยเลยนะครับ อ่ะ เอามาจากตัวสมองวะเนี่ย
ประมาณสามครับ
สามตัวเนาะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ขายแล้วบ่
อีกอีกสองตัวขายแล้วครับ
อ๋ออีกสองตัวขายแล้วเดี๋ยวตัวเดียวนะครับพี่กัดจะใส่เนี่ยมาแต่ใส่เนี่ย
ฟินทอนครับ
สิรินทรนะครับ น้องซูโม่มาจากสิรินทรนะครับน้องพี่น้องสนใจโทรมาหาเราเบอร์โทร
ทุนเก่าสี่ครับสามศูนย์เจ็ด
ครับ
หนึ่งสองห้าสี่
เอามาไหม
ศูนย์เก้าสี่สามศูนย์เจ็ดหนึ่งสองห้าสี่
อ่าน้องซูโม่นะครับสิรินทรนะพี่น้องเด้อโทรมาหาน้องซูโม่นะครับ ตามเบอร์ที่เพิ่นให้ไว้ ขอบคุณมากน้องซูโม่ขอบคุณมาก
ครับ
พี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาเราหลังใหม่เด้อ ลูกหลานนะครับ เด็กขยัน เด็กขยัน ขอบคุณครับ อ่าส่วนนี้ว่าหลายกันนะพี่น้องเด้อ เต็มอยู่ น้องเนี่ยนี่มักบ่มันเป็นโคมแม่ลูกอยู่บ่
บ่ครับแม่นแม่นนี่มั้งครับหูเพิ่นซื้อมาของเพิ่น
บ่แม่นเนาะ เสื้อมาเนาะ
ครับ แม่ลูกเลยครับ
ราคาตัวหน่อยหลายปานไหน
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพัน
ครับห้อง
หมื่นหกพันนะพี่น้องได้อตัวนี้ มีอยู่สองตัวเนาะ
ครับ
มีอยู่สองตัวเอาตัวแรกเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะพี่น้องเนี่ยตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันบาท อ่ะ เป็นงัวแม่นะครับ แม่สาวน้อย อายุน่าจะประมาณปีเศษๆเนาะ
ครับ
ประมาณปีเศษๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเนาะ
บ่ถึงครับประมาณ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบบวกนะครับพี่น้อง
ครับ
ร้อยยี่สิบตัวใหญ่นี่สูงร้อยสี่สิบขึ้นนะครับ ราคาอย่างไรหลายไปไหนตัวใหญ่
ตัวใหญ่ได้หาสองหมื่นหาครับ
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าได้พี่น้องเด้อหาเดี๋ยวเรายางออกมึงเด้อ สองหมื่นห้านะครับตัวนี้
ครับ
สูงนะครับพี่พี่น้อง สูงร้อยสี่สิบแน่นอนเลยตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกนะครับ เนาะ ได้สองหมื่นห้านะครับ
หมื่นกว่าบาทพอ
อืม งามอยู่
หมื่นหกพันห้า
งามทั้งสองนะครับ อ่ะ
หมื่นหกพันห้าครับมองเอา
อ่ากำลังสัมผัสนะครับ อ่ะฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
สี่สองเก้าสี่
ศูนย์สองเก้าสี่
สี่สองเก้าสี่
สี่สองเก้าสี่ พิกัดที่ไหนครับเนี่ย
สว่างวิดวงครับ
สว่างวีระวงศ์นะครับพี่น้องพี่น้องสนใจโทรมาหาตามเบอร์ที่ให้ไปนะครับหลังใหม่เด้อ งามอยู่พ่อฟังอยู่นะครับราคางัวยังถืออยู่นะครับช่วงนี้เอามาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
งัวตัวนี้มองไกลๆเด่นอยู่นะครับพี่น้องเด้อโครงสร้างดีเด้อโครงสร้างดี
ลูกสามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งบ่
ครับผมอายุสิบแปดเดือนแควกำลังร่อนครับ
อายุสิบแปดเดือนแควพึ่งร่อน
ครับ
แควคู่มันร่อนนะเนาะ
แม่นครับแม่น
เออ นะครับแควคู่ร่อนแล้ว งามอยู่เด้อนี่ สูงร้อยสี่สิบบวกเนาะ
แม่นครับร้อยสี่สามครับ
ร้อยสี่สิบสามนะพี่น้องเด้อ เป็นงัวแม่สาวนะครับแม่แม่สาว หางกับลากดินเลยนะครับพี่น้องแข้งขาหนังหนาแข้งขาดี อ๋อท้องอ่างนะครับ หนังย่อนเลยนะครับหนังคอมันนี่
มัน เป็นสัตว์เหรอครับเอาไปสวมมาเลย
พร้อมพร้อมสมนะพี่เนาะ
แม่นครับพร้อมสมเลยครับสม
ยังท้องว่างยืนบ่
แม่นครับแม่น
เออ ตายแล้วว่ายังมาท่านได้สมไห้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผมเอาไปสมมาเลยครับเพราะว่าขึ้นมือบ้านนี่
อ่าพร้อมสม ราคาจากได้หลายมันได้
เอาบ่งเอากันนะเอาสองหมื่นเจ็ดครับ
สองเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
สองหมื่นเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สนใจบ่เนี่ยนี่ ยี่สิบเจ็ดนะครับงามปันยังถ้าคือสมัยตะกี้
สี่หมื่น
สาม สามสี่หมื่นบาทเนาะ
แม่นครับ
สามสี่หมื่นบางเจ้าขายหาหกหมื่นมานะครับ งามจังครับราคาอยากได้แค่สองหมื่นเจ็ด เนาะ งามงามเอาฝากเบอร์โทรได้
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หกหกสอง
หกหกสอง
ห้าสองเก้าเก้า
ห้าสองเก้าเก้า
ครับผม
พิกัดที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ปัญญางเขาเหรอครับ
บ้านย่างเอานี่เนาะ
วลินนะครับ
บ้านยางวาเดนนี่ครับมองเพิ่นเลยเนี่ย
แม่นครับมง
เขามาหาเราอยู่นี่ก็ได้
ครับผม
พ้อกันเลยนะครับพี่น้องโทรหาก่อนก็ได้เดี๋ยวจักตัวครับมื้อนี้
เหลือตัวเดียวครับ
เดี๋ยวตัวเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวงองามเพิ่นนะครับ
ครับ งงามกับขายยากครับช่วงนี้
งองาม เดี๋ยวงองามตัวเดียวเนี่ยเด้อพี่น้องโทรมานะครับเป็นราคาเปิดราคาอยากได้ซื้อๆนะครับ พี่น้องสนใจต่อรองหลังไมค์นะครับมีรถรับส่งอยู่ไหนเนาะ
มีครับมี
ห้อยยังครับเนี่ย
ฮะ
ห้อยยัง
หอยโอ้หอยเอฟครับ
ห้อยเอฟเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาห้อยเอฟเฮา บ้านย่างเจ้าของตลาดในตัวบ้านนี่เนาะอ่า
เอาไปสมเลยครับเลยสมให้กันเลยครับ
ขอบคุณ อ่าอ่า
เพราะว่าจะมาได้ขายพวกนี้ก็เสียผสมนะครับพวกนี้
ครับผม
เสียผสมเลย
โอเคอ่าขอบคุณหลายครับ
ครับ
เท่าแก่ได้หรือเปล่า ยังยังรออยู่อ่า อ่าบรรยากาศนะครับพี่น้อง ต่อรองกันนะครับตอนนี้ คึกคักคึกคืนเยอะนะครับตลาดมาเนี่ย เยอะเยอะ เยอะนะครับวันนี้ นะครับงัวแม่ลูกเด้อพี่น้องที่ถามหางัวแม่ลูก
เจ็ด เต็มเจ็ดเต็มเจ็ด
เป็นงัวกระทบนะครับลูกกระทบนะครับเป็นลูกกระทบบราซิลนะครับเนาะ หูยาวน้อยเนึงนะครับเป็นบรามันลูกกระทบ แม่ลูกนะครับลูกลูกพ่อได้จักมือเลยเนี่ย
นอกตอนนี้มา สามอาทิตย์นี่ละ
ลูกสามอาทิตย์นะครับลูกยังมาพ่อเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับท่านเต็มเดือนครับ
เป็นลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวลูกสาวครับ
ลูกสาวนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ สาวครับสาว
เป็นลูกแรกนะครับมันยังหวงลูกมันอยู่เด้อเดี๋ยวผมพายางมึงลูกมันนะ
สาว ยังหวงอยู่ครับครับหวงอยู่ครับ
เป็นลูกแรก งามบ่นี่
ของลูกคน
ลูกมันตาหักนะครับพี่น้อง สามอาทิตย์มาสั่น กินนมเก่งบ่ลูกมันเนี่ย
กินเก่งครับกินเก่งครับกินเก่งครับ
จนแม่มันหาย
เป็นบามัน
กินแต่นมแม่มันหาย
ว่า แม่ถีบมาเลย แม่ถีบมาเลยนะครับ สามอาทิตย์นะครับงามนะครับ อันนี้ กินนมแม่จนจอยเพิ่นล่ะ
กินแกงกินแกง
อ่า
หนาแดงเนี่ยไม่มียากิน
งามนะครับราคาจากได้หลายไปไหนคู่เนี่ย
ผมไปสิบสี่สิบสองนะครับ
สี่สิบสอง
ครับต่อได้เล็กน้อยหรอก
อ่าราคาเพิ่นเปิดไปสี่สิบสองนะครับสี่หมื่นสองพันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มักบ่เนี่ยนี่ แข้งขาดีนะครับ ลูกสาวเนาะ
ครับลูกสาวลูกสาวครับ
สาวนะครับงามอยู่เด้อ
สาวลูกสาวลูกแรก
ลูกแรกอีกต่างหาก งามงามงาม อ่าพี่น้องสนใจนะครับเนาะอยากได้ โทรมาหาขอเบอร์โทรนะ
พอโทษน้องลูกชายสลูกชายนั่นลูกชายเนี่ยยืนอยู่นั่นนะ
อ่ะลูกชายอยู่ไส
อะไรพวกเราขันเยอะยับยันนะ
ใส่ไปลอยนะ
บอมันยืนอยู่นี่บังหันนี่นี่
ลูกชายไปลอย
เนอะ
อ่า
มันยืนอยู่นี่ตัวบังหันนี่
เบิ่งนะครับ มันนอนนะครับ งามอยู่นะครับ
ไม่ใช่อะไรแบบบอกล่ะ
เอามาหลายตัวป่ะ
มาสี่ห้าตัวครับ
ที่หาตัวเหลือจักตัวครับ
ครับ แต่ขายว่าสองตัว
ไปแล้วสองตัวนะครับ
ครับ
สามตัว
อ่ายังอยู่สามตัวเลยพี่น้องนะ
ไอ้แต่มันยืนอยู่นี่ตัวบังหันมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรเพิ่นให้เด้อนะ
เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสองห้า
หกสองห้า
แม่นบ่หกสองห้า
โอ้ยมึงดีๆเนี่ยมันมาเสียนซื้อใหม่บ่
อ่านบ่ อ่า
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
อ่าย้ำไหม
ศูนย์เก้าเก้าหกสองห้าหก หกสองห้าเจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งนะครับพิกัดจะใช้ครับเนี่ย
กัดอยู่ท่าสร้างครับ
ท่าสร้างครับ
ท่าสร้างนะครับสว่างวีระวงศ์เฮานะครับบ่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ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 
โทรมาหานะครับผู้ใดมักเป็นโคมแนวเนี่ยนะครับแม่ลูกงามๆเนาะที่ถามหา
ครับ
อ่าขอบคุณหลายพี่
ครับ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 
เด้อพี่น้องงัวถือแข้งนะครับตอนนี้ ราคาถือแข้งอ่ะพี่น้องลองเดาเบิ่งว่าคู่นี่หลายปานใดพี่น้องลองเดาเบิ่ง ตัวบักใหญ่นะครับลูกมันสูงร้อยยี่สิบแม่นี่ร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะครับ
สี่สิบบวกครับแม่มัน
ราคาพอถึงสี่เด้อพี่น้องเนี่ย ราคาพอถึงสี่หมื่น บักงามเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวผมพายางออกเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะสอบถามราคาให้เบิ่ง ตัวบักใหญ่นะครับ แม่ลูกน้องขายเป็นโคมได้เนาะ ขายเป็นโคมเลยเนาะ
ขายมันโคมครับ
ราคาจะได้หลายไปไหนก่อน
สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปด
ลดได้
คู่เนี่ย
ครับ
แม่ลูกเป็นบ่เนี่ย
ครับ ลดได้อีก
เบิ่งพี่น้องตัวบักใหญ่ได้สามหมื่นแปดพัน ลดได้อีกต่างหาก โอ้สามหมื่นแปด
ต่อรองเลยครับต่อรองเลย
เป็นลูกที่ไหนครับ
ฮะ
ลูกลูกที่ไหนมัน
ลูกตัวแรกครับนี่ลูกตัวแรกครับแม่ขึ้นพร้อมตอนนี้
ลูกแรก แม่คืนยังท้องว่างอยู่เนาะ
แม่ท้องว่างพร้อมผสมขึ้น
แม่ท้อง แม่ท้องว่างพร้อมผสมนะพี่น้องเด้อ
เสื้อมาผสมไหนเลย
ว่า
แม่นครับ
ลูกมันจักเดือนน่ะเนี่ย
ลูกมันเจ็ดเดือนครับ
ลูกเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
ลูกจะยานมนะพี่น้องเด้อ ลูกพร้อมยานมนะครับเป็นบามัน ลูกกระทบทั้งสองเนาะ
ครับ
บามันลูกกระทบนะครับโครงสร้างดี เบิ่งนะครับ หางหางกับติดดินเลยนะพี่น้องเด้อแข้งขาดีนะครับ ลูกชายหรือลูกสาวลูกชายเนาะ
ลูกไส้ครับ
ลูกชายนะครับเจ็ดเดือนนะพี่น้องเด้อ ราคาอยากได้สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตัวบอกใจนะครับพี่น้อง สามสิบแปดปกติเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยขายแค่ตัวเดียวก็ได้เนาะ
ตัวเดียวก็สี่หมื่นกว่าแล้ว
<laughs> ตัวนี้สองตัวก็เอาแค่สามแปด
ครับ
ละสามแปดที่ค่าราคาเปิดซื้อได้พี่น้อง เผลอๆต่อรองได้อีกนะครับต่อรองได้อีก งามเยอะเด้อพี่น้องเบื้องหน้ามันนะครับ หน้างามเลย
จะลั่นมาแล้วประกาศบอกเขามาใส่มันจะลั่นตำบลจำลั่นวันนี้มาเดี๋ยว
ไหวผูนะครับเนาะ ตัวนี้ก็พร้อมผสม
ถามให้ปนมึง
โอ้งามหลาย
บ้านนังไง
หัวผูเนี่ย
โมจักบ่
เบิ่งนะครับ
บอกว่ามันจะลั่นตำบลจะลั่นอยู่ไทยล่ะ
สามหมื่นแปดประคัด โคมนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อำนาจ
ใครอยากได้นะครับงวดเป็นโคม
มาเอาเงินมาจ่าย งวดนมเนี่ย
ราคาเปิดสามสิบแปดนะครับ
แปดสิบหกร้อยไป
งามงาม
ถ่ายอยู่รถนั่นมึงจัดกับบ้านก็จะว่ากับรถทะเบียนรถเราก็อยู่หันแล้วถ่ายอยู่รถนั่นพะยาปุย
สุดยอด สามหมื่นแปด
มันจะลั่น
งามหลาย
ตำบลจะลั่นไป
เจนเทินนะครับ
นะเขาบอกเขาบอก เออที่ไปถ่ายเอาเงินมัน เออแปดสิบหกร้อยมันจะลั่นตำบลจะลั่นน่ะงวดดำมันแล้วมัน
งามงามงาม อ่ะพี่น้องสนใจโทรมาหาไอ้เราเอาฝากเบอร์โทรให้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
แปดสามหกแปด
แปดสามหกแปด
ครับ
ห้อยยังครับ
ห้อยปนกันถล่มครับ
พี่ปนนะครับกันทรมพี่น้องโทรหามาหาเราหลังใหม่นะครับเด้อใครอยากได้ง่วงงามคู่นี่นะครับเนาะ โทรมาหาเราตามเบอร์ที่ให้ไว้ อ่ะขอบคุณหลายพี่ปน
ครับผม
ครับซื้อขายแลกเปลี่ยนตอนนี้นะครับก็ยังคึกคักคึกคืนอยู่เด้อ ทั้งหลายนะครับในตลาดช่วงนี้นะครับพี่น้องเขา คนซื้อคนขายนะครับเข้ามาเต็มเลย ราคาหลายนะครับตัวนี้ สองหมื่นกว่าเลยครับพี่น้องตัวบอกใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ สองหมื่นกว่า โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องตัวบักใหญ่เลย
ลูกแรก
ราคาพอถึงสามหมื่น
มาถึง
โคตรไปพี่น้องงัวสอง
สองแปดต่อได้พร้อม
โอ้ยงัวงามเลยเนี่ยงัวยัง งัวจักปีครับเนี่ย
โอ้ยอยู่มันสิบ่หูเด้ออยู่มัน
เออตัวบักใหญ่นะครับ
แต่ว่างัวมันเคยได้ลูกแล้วนะมีลูกแล้วลูกหนึ่งตัวเหรอ
งัวลูกแรกเป็นบ่
แม่นแม่น
งัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่เลย
ว่าลูกตัวหนึ่งอ่ะล่ะ
สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับเด้อ
สี่สิบบวก
แข้งขาเรียบดีหนังหนานะครับพี่น้องโค้งสร้างดีนะครับ สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลอ่อนงามเลยงัวตัวนี้เป็นลูกแรกเนาะ
เป็นลูกแรกเป็นลูกแรก
แยกแยกลูกมันไปแล้วบ่
แม่นเนี่ยแยกลูกมันไปลูกมันเขาบ่ขาย
อ๋อ
ซื้อได้แต่แม่นมา
ขายแต่แม่นมาเขาลูกมันไปเลี้ยงเนาะ
แม่น เขาลูกไม่เดียว
เออราคาอยากได้หลายปานใดครับแม่มันเนี่ย
สองแปดต่อได้
สองแปดนะครับ ยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อต่อได้ว่าแต่
ต่อได้
งามเลยนะพี่น้อง ผมใหญ่หนึ่งอยากได้สองหมื่นแปดเท่านั้น
ผู้ใดต้องการเป็นแม่บอกแม่งามอยู่
มันท้องว่างอยู่บ่เนี่ย
ท้องว่างอยู่เขาสมเทื่อนึงน่ะล่ะบานมันขึ้นใหม่เนี่ยเขาบ่
อ่า ครับ
คนค่าแต่เฮ็ดงานนะเจ้าของเขา
เอาท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าหกสี่ห้า
อายับ
สว่างวีระวงศ์
สว่างวีระวงศ์
แม่นครับ
ทีมงานสว่างวีระวงศ์นะครับส่วนนี้นะ พี่น้องอยากได้งัวงัวงามของเพิ่นนะครับเนาะ เป็นบามันลูกกระทบนะครับ หมูยาวน้อยหนึ่งนะครับงามปัญญังเนาะ
อำเภอใกล้เคียงส่งฟรี
ส่งฟรีเด่นปะ
แม่นแถวพิบูลนี่ก็ส่งฟรีแล้วมันใกล้กันตาลสุมหมู่นี่
พี่ อ่าพิบูลตาลสุมดอนมดแดงเพื่อเมืองวารินเนาะ
อ่า แม่นแม่น
ส่งฟรีวัดนะครับส่วนนี้
ต้นนี่ส่งฟรี
พี่น้องสนใจโทรมาหาเลยนะครับตามเบอร์หลังใหม่เด้อ อ่ะขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ
ครับครับ
นะครับยังหลายอยู่นะครับคนซื้อคนขายเอาเต็มเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นงัว พื้นบ้านนะครับ งัวไทยขี่กันงัวไทยพื้นบ้านนะครับส่วนนี้ ต้นกลางๆนะครับมองใกล้ๆต้นไม้ตายนะ มองใกล้ๆต้นไม้ตายของตลาดนะครับตัวนี้ ต้นนี้จะเป็นโซนที่ เอ่องัวพื้นบ้านนะครับหลายเนาะหลายนะครับโซนนี้ เยอะเลยนะครับตัวนี้ นั่งเดิน เยอะเลยคนซื้อคนขาย โอ้หลายครับ โซนนี้ครับเป็นโซนทั้งนอกเด้อ ตลาดนะครับ ถ้าอยากได้กระดิ่งนะครับก็มีหลายราคาเนาะ มีกระลิงมีอย่างนะครับให้เลือกเยอะแยะเลย ราคาราคาหลายมาได้นี่พี่
อันไหนคะ
นี่ นี่ฮะ
นี่ป่ะ อันนี้ห้าสิบบาท
ฮะเส้นละห้าสิบบาทก็มีพี่น้องกระดิ่งเนี่ยพี่
ค่ะ อันนี้แปดสิบ
แปดสิบเนาะ
อันนี้ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ
อ๋อมีให้เลือกหลายราคา
ค่ะ
ให้มักแต่งงัวแต่งข้วยนะครับเนาะมีให้เลือกได้มีเมาก็มีเด้อโซนทางหน้านะครับ เข้ามาเลยเกิดเลย
จะเป็นบักพริกมะยุ่งเป็นขอหลอดเป็น
ว่าพอคลิกไม่ยุ่งก็มี เบิ่งนะครับราคาหลายมาได้เลย สองร้อยกว่าบาทนะครับ ไผมักแต่งงัวแต่งข้วยเด้อ มีให้เลือกนะครับเนาะ ใส่เสริมกับไปแต่งก็งามปันยังนะครับ อุปกรณ์เยอะแยะเลยครับส่วนนี้ ให้สนใจก็มาตรงนี้นะครับมาเลือกได้ ขอบคุณมากพี่ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผู้เดินทางก็ปลอดภัยนะครับทุกเส้นทางพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณละกะสวัสดีครับ กล้วยกันยังหลายเลยพี่น้องเด้อยังมาท่านถอยกันนะครับตอนนี้ บรรยากาศนะครับช่วงนี้กำลังทยอยเมื่อกันนะครับเป็นช่วง จะกลับบ้านกันนะครับผู้เดินทางกับปลอดภัยทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ